สวัสดีครับ และนี่ที่อยู่ในมือผมตอนนี้ก็คือ Sony Xperia XZs นะครับผมเป็นรุ่นล่าสุดจากซีรีส์ Xperia XZ นะฮะ ตัวนี้ เรามาดูที่ดีไซน์ก่อนแล้วกันดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้าง มีเอกลักษณ์นะฮะก็ดูก็จะรู้เลยว่าเป็นของ Sony นะฮะคือมีเหลี่ยมมีเขาเรียกว่ามี iconic แล้วกันเนาะ รวมๆ แล้วก็จุดเด่นที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยคือตัวกล้องครับแต่ทีนี้เราจะไม่ถ่ายให้ดูหรอกคือก็อัดมาแล้วแหละ ตัว Xperia XZs เนี่ยสามารถถ่ายแบบว่า Super Slow Motion เลยทีเดียวนะฮะคือ Slow สุดๆเลยนะฮะด้วย FPS ที่มากถึง 960 FPS ครับประมาณนี้ฮะแบม เป็นไงเห็นไหมฮะ Slow เรียกได้ว่าโลกเกือบหยุดหมุนเลยทีเดียวนะฮะแต่ถ้าเกิดอันนี้ยังไม่ชัดเรามาดู เคลื่อนไหวในแบบที่เป็นคนบ้างนะจะได้ดูเห็นชัดๆปึ๊บ เห็นไหมฮะโอ้โหเป็นไงครับ โอเคแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็จะไม่สามารถ slow ได้จนจบคลิปนะฮะมันก็จะเป็นช่วงเป็นช่วงนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ตัววิดีโอมันไม่สามารถ buffer ทันนะครับ โอเคดูผู้ชายมาแล้วเรามาดูผู้หญิงกันบ้าง โอเค อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจในการถ่ายรูปของ Sony Xperia XZs เนี่ยก็คือโหมด Predictive Capture นะครับ ก็จะเป็นรูปอย่างนี้สี่เหลี่ยมอย่างนี้ฮะ กดเข้าไปทีเดียวครับปึ๊บ อันนี้คือรูปที่เราถ่ายรูปแรกนะฮะ แล้วพอเรากดไปปุ๊บ คือโหมดเนี้ยมันจะถ่ายล่วงหน้าให้เรา3รูป เป็นอย่างนี้ฮะ ปึ๊บ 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 ประมาณนี้ฮะ เนี่ยครับ คือในหนึ่งรูปเนี่ยมันจะมี4รูป ก็ถ้าเกิดอยากจะเลือกรูปไหนกดเอาครับ กดแล้วก็บันทึกได้เลยประมาณนั้นนะครับผม Sony Xperia XZs เนี่ยสนนราคาอยู่ที่ 21,900 บาทนะครับ โดยจะมี 3 เฉดสีให้เลือกนะครับ ก็คือ Ice Blue Warm Silver และ Black นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจครับ ก็อย่าลืมติดตาม นะฮะอย่างใกล้ชิดนะครับ หรือจะเข้าไปดูได้ที่ www.sony.co.th ก็ได้ครับผม โอเคครับ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เนี่ยก็คือโทรศัพท์อีกหนึ่งรุ่นที่ตีคู่กันมาภายในงานเลย นั่นก็คือ Sony Xperia XA1 ครับผม โดยเครื่องนี้เนี่ยมีจุดเด่นอยู่ 3 ข้อครับ คัดมาให้และเน้นๆแบบคัดมาแล้ว 3 ข้อเนี่ยที่จะมานำเสนอก็คือ 1 ครับผม กล้องครับ กล้องเนี่ยมีขนาด 23 ล้านพิกเซลเลยนะครับ อ่ะ นี่ดู นี่ประมาณนี้ฮะ ภาพที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้ ซูมปุ๊บ ไม่แตกนะฮะ 23 ล้านพิกเซลนะครับ โอเค ส่วนข้อที่ 2 เนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาครับ ราคาเนี่ยอยู่ในระดับ mid range นะฮะ หรือว่าเอื้อมถึงได้ราคาประมาณปานกลางครับ สนนอยู่ที่ 8,490 บาทครับผมนะฮะ มาต่อที่ข้อที่ 3 อย่างรวดเร็วเลยครับ ข้อที่ 3 เนี่ยดูด้วยตาก็รู้กันแล้วใช่ไหม ข้อที่ 3 เนี่ยก็แน่นอนครับ ดีไซน์ครับผม ดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยเป็น borderless นะครับ หรือว่าไร้กรอบนั่นเองนะครับ และถ้ารวมกับภาพรวมทั้งหมดของเครื่องเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าสวยงามในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจหรืออยากรู้ข้อมูลของ Sony รุ่นนี้เนี่ยสามารถไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ sony.co.th นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ